สวัสดีครับอันนี้เป็นวันที่11เดือน6กปี25 6 8นะครับผมเป็นการสรวดครั้งที่42นะครับ วี1เดือน6ปี2568เป็นวันที่42ที่ข้าพเจ้ามาสิตพงต์การะวังขอถวายเสียงสดใสยหญ่ประสูตรพระปริทย์ทั้งมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติหรือได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพิจารณาในบทขายาพยัญชนะในบทสวดต่อเนื่องวิเทศบทที่1บทกาพันละตะไรอรสัมมาสัมปทูลภาวะคุตัมพระวันตังเวทีมี สวัสดิ์โตพระคุทธตาธรรมูธรรมังนามิสามีสุปฏิพโนพระคุทธโตสาวกสังโฆสังฆังน็มามีบทที่สองบทบูชาพระภัยรีวินาอนังสัมมาสุขสัมพุทโธสุจีรังปาริณิพุโตคุณีหิธารามานุธานิปรามีจติสติยาวชีวังหังพุทธังธรรมังสังฆังสารานุขโตปเชมีรั้วแต่แล้ยังธรรมังเจรามิโสทีนาบทที่สามปรสวดชุมนุญเทวดา สมัญตาจักรวาลีสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมมังมุยราชจสสันสุนันตุสักขโมกกระทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิกราเตจันตริเขตวิมานเมธีเประเถจคารเมตรุวนาคาเนียเขยวนรุ่งม่เห็เขีเตภูมาจายันเทวาชรัทระวิสมยะกันทับพนาคาติดทันตาสันติเกย่างมุนิวาาวจทนะสาธบูเนีสุนันตุธรรมะสวรรคารวยยมมัทันตาธรรมะสวรรคารวยยมมัทันตาธรรมะสวรรคารวยยมมัทันตา บท <ersch> ที่สี่บทสวดบุกพภาคณะกมการนโมราตสาปคะวะโตระโตสัมมาสัมพุสสะนนโมราตสาปคะวะโตระโตสัมมาสัมพุสสะนนโมราตสาปคะวะโตระโตสัมมาสัมพุสสะนบทที่ห้าบทตัวไสไตรสังคมนับปาถักพุทธังสระนังฆ่าฉามิธรรมังสระนังฆ่าฉามิสังฆังสระนังฆ่าฉามิทุ้เทียมผีพุทธังสระนังฆ่าฉามิทุ้เทียมผีสังฆังมีธรรมังสระนังฆ่าฉามิตุ้ิทียมมีสังฆังสระนังฆ่าฉามิ ตาติยามีิดพุทธังสรานังขจายมิตาติยามีธรรมังสรานังขจายมิตาติยามีสังฆังสรานังขจายมิบทที่หกบทสวดจากกิริยาคาถานัตติเมสรานังอันยังพุทโธเมสรานังวลังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุวตุสัพพทานัตติเมสรานังอันยังธรรมโมเมสรานังวลังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุวตุสัพพทานัตติเมสรานังอันยังสังโฆเมสรานังวลังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุวตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปะนามขถาพุทธังนเมรัตนปุตตสิริจิตตังคำังนเมรัตนปุตตวิสุทธิสารังสังคันนเมรัตนปุตตสุสีรจิติเหตังนัเมติรัตนังรัตตาตยวะหังสัมมาสมโมสลิตตวัตถุตวิเศษสภูตังอัญญยานยุตตะคุณโยค้าวะปัสวะสัพปวัตตังอสุมิตยามิปิตเทวะยัตถาทิทันเตเอกังวินา ตทิตเรสัมมาสัมภเวณะโลเกกทาจิจัจเรยมจัปาตุภูตังคำพีระยานวิสยังอาทิตทุทธสัพทังวินยยหิปันธิตะชะเนหิวินชูวินวิชัญญรูปัโงโลกามมเกหิติกะทันจุปรภานิยังเกสันจิสุตุวิทิตังคุณากายตายนามีเยวะชันตายสวิส สุวิสุตัมปิสมุปะสตะังนานาสิสุทธะปสา,ทา,นา,นปญญาต,าามสมตาาทานางปุญญจิกานามาสมุตตามาปุณณภูมังทุกขาปมุตจะนมุขัสารนังฆตานังปูชาระเหสุปรามังอภิปูชนยังนิพพานาสัจจิกิริยายุปนิสัยัตถางสัมมาสกิเลสามาะนัสโสทนาสิทธิยาจะสาธุวีอัตถานุสาเรหุปะเสวนียัง ปานีหิจาปีสระนังฆามณียมีวาตาสมาหิตตังติราตนาสระนังขาตามา <c oughs> รับจินที่วังฆานเนสุนณมัสมานาปูเชมัจจาปีสัสตังสุปัสันตจ,จิตาตาตัทานุป,ปาลิจริยาสถารตาจาุญเยนะตัถากุสุกะเทนะสุขีพเวมุเทเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตโยเจธธรรมะินยมิหิป,ปมารกุ โลกุตระพิสมายุนิยตุสภูชังตโสปนิสสะยะจายยะอยมปิโหตุวัตุตเยปะลิจิตุสุปัสสาทกาโรบทที่แปดนามกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถสัมังวาพุทโธสุกโตวิมุตโตมลสสะปาสสาวินิโมเจยโตปาเปสิเขมังชานตังวินัยญาณ พุทธังวันตังศิลสังนามมีโลกัสสะนาถันจะมินายกันจะตันเตชะสเตชะจัสิทธิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธรรมูทัชโยวิยะตัสสะสัตถุตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังมียานิโกธรรมะทารสัทารีสาตาวัคขุสันติกรุสจินโมธรรมังวัณตังศิลสังนามมีโมหัปปะทารังอุปัสสัตธาหังตันเตชะสะเตชะจัสิทธิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธรรมสเสนาสุขตานุโคลโยโลกสัสปาป,ปูปากิเรสะเชตาสันโตสัยังสันตินิโยชโกจาสวะขาตธรรมมังวิธิตังกรณิสังฆังวรังตังศิลสาระไม่มีพุทธ,ธานุพุทธ,ธังสมาสีละาทิถิงทันเตชะสาเตชชสิทธิ์ที่วันตุสปันตรายาจาวินาสมีตตบทสิก้าบทสวดโมการอัตถกถา นโมนะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหจิโนนโมอุตตมะธมมัสสะสวะขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละติฐิโนนโมโอมาตายารัตถะราตนาตยัสสะสาธุกันนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินโมกาลปภาเวนะวิฆาจันตุปัตตวานนโมกาลุภาเวนะสุวัติหุนตุสัพพทานโมกาลัสเตชนะวิจิมหิโหมิเจชวานบทที่สิบบทเสวนาสมัยสูตร เอวามีสตังเอกังสัมยังพระขาสเกสุวิหารติกรบิละวตุสมิงมหาวเนยมหาตาพิคุสังเคนะสัจทิงปัจมัตเตหิพิคุสตีสัเปวะรหันเตหิทัสยิจโรุกตาทุหิเทวตายกุเยนะสันนิปริตาหันติพระขาวตังทัสนายาพิคุสังคันจะอาตโคจตุนังสุตาวาสกายิการนังเทวานังอัตเอตถหสิหยยังโขพระขาสเกสุวิหารติกรบิละวัตุสมิงมหาวเนยมหาตาพิคุสังเคนะสัจทิงปัจมัตเตหิพิคุสตีสัเปวะรหันเตหิทัสยิจโรุกตาทิ เทวทายปีโพเยนะสันนิปติตาหันติพระขวันตาทัศนายาภิกขุสังการจรยันุราไม่ยมปิเยนะพระขวาเตนุภสษาไทยยังว่าภาษาการมิตรวาพระขวาโตสันนิกเกียบเจกาคาถาปัจจะยามติอะตะโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระละวะปุริโสสัมมันชิตังวาปะหังภสษาริเยาภาสาทิตังวาปะหังสัมมินเจยะเองว่ามิวะตสุตาวาเจสุเตเวสุอันตรหิตาพระขวารตัอุระตตาตตระหังสุ อัตะโคตาเทวตาพระขบันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตฐังสุตเอกมันตังทิตาขูเอกาเทวตาพระขวัติโตสัตติเกอิมังกาทางอภัสรีพระหัสสมโยปวานาสเมงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหิอิมังธรรมะสมยังทัติตาเยวยะปรายชิตสังกันติอัตะโควปราเทวตาพระขวติโตสัตติเกมังสัตติกอิมังกาทางอภัสรีตัระพภิกขุวะสมาทาหัสสดจิตตังอัตตนุสุชิการมังสุสัตติวะเนตตานิกะเหตุวะอินทรียานิระขันติปัจิตาติ อาตคว่าราเทวตาพระวตัวสังเกตมังคาทางอภาสีเชตวะคีังเชวะาลีคัินทาคีรังอุาจะมเชาเตจารันตสุทาวามีเวลาจะคมตาสุทันตาสุสนะคติอาตะคว่าปราเทวตพระวตสังเกตีมังคาทางอภาสีอภาสีเยเกจิพุทธังพุทธสารนังคตาเสน้าเตคมิสันติอปลายภูมิปหายามนุสันติหางเทวกายังปริเรสันติติอาตโคว อคารคูพะคะวาพิคูอเมนเตสีเยปิเนะพิคเวเทสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาโมติตตาคตังทัศนายพิคูสันตัญจายปิเตพิคเวสุมติธรรมธาในอรหันตูสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคัมันตานังเอตัาปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาอัยสูงเสยัถาปีไม่หังเอตระหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตธรรมธาในอรหันตูสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคัมันตานังเอตัาปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตามวิสันติเสยธาปีเมหังเอตตระหีอาจิคิสมิพิกเวเทวกายานังนามามินามานิกิตติยิสมิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสมิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสาศทุกังมานละสิกรุธากริศิสมิติเอวันปันเตติโคเตภิกขุพระขาวตูปจัสมีสุงพระขาวเอตตัโวจัตสิโรกมุสสะ กะมนุกัตสามิยัตถปุหมาตถาสตาเยสตาคีริคขพลังปะหิตตาตาสมัยตาปุถุสีหาวัสสลีนาโนมะหังสาวิสัมพุโนโอทาตมะรสาสุทาวิปัสสนมนาเวลาพิโยปัญจสตายตวาวเนกปิรวัฒเวตตัวอมันติยิสุทาสาวะเกศาสะเนนเตเทวกายาอภิคันตเตวิชานาจาพิกบุเตจะอาตบะมากกรุทธสุตวะพุทธัสสะาเสนเตสามปัตุรุหุยานั่งอมุสานาทสันนัง อภิเษกสัตว์รรมทัพขงสาสังอัฏสัตตลิงสตังเอกสารสารังอมรุสามัทธสุงอภิเษกนันธรรมรักขุงทิฏฐาสภาพุตตาหุงตันจาสัพังยายาวรกิตวานะจักรมาตตุอมมาตยิสัทธาสาวกเกษสนีรติเทวการตาอภิกันตาเทวิชานาตาภิกขโพเยหงวหังกิริสมิกิรายหิมุปปัสโซ สัตาสาสาวายข่าพุมาปีระวัฒวะอิทิมันตุชิติมันตุนนัมมันตยะสรีลงโมทามานาภิกามุภิกรังสัมพินทิมวังชาสาสาเหมวายตายะข่านาตะวันนิโนอิทิมันตุชิติมันตุนนัมมันตยะสรีลงโมทามานาภิกามุภิกรังสัมพินทิมวังสตาคิราติสาสายะข่านาตตะวันนิโนอิทิมันตุชิติมันตุนนัมมันตยะสรีลงโมทามานาภิกามุภิกรังสัมพินทิมวังอิเจเตโสละสาสายะขานาตตะวันนิโน อนาตวันิโนอิทีมันตชุตที่มันตวนัวันตวอัชโมธานาวิกรโมพิกรสมิติมังเวสามิตาปัญจสตายขานาตวันนิโนอิทีมันตชุดมันตวนังันตวสัชโมธานาวิการมพิกรัสมติมังคุมพิโรชาคใหโกเวปุรสสนิเวสนังีโยนาสตสาสังยขานังปยิรุปาสติคุมพิโรชาคใหโกสปะาสติมัง ภูริมัญจะที่สังราชาทัตตะโทปัสสาสติกันทพานาธิปติมหาราชาอสสสุปุตตปิตัสภาวุลินธนามาภราอิทิมันโตชิติมันโตนัมตุัสสิโลมุทภานาภิกามุิกุณาสัมติมุณางถ้าคินาจะที่สังราชาวิรุณหโฏปัสสาสติคุมภานาธิปติมหาราชาอสสสุปุตตปิตัสภาวุลินธนามาภรา อิทิมันโตชติมนตนันตวะศาสนโมทัมนาพิการมูลพิคุณังสัมปิิงลังปัชมจะิสัราชาวิโรปโขปัสสาสตินาขานาถิปติมหาราชาอาศัโสพุทธาปิตาสภาวะวิทนามามหาภะไรอิทิมันโตชุติมันโตน้นวันตัวและมานาโมทัมนาพิการมุลิคุณังสัมปิงวังนั้นุตตะรันจทีสราชาคุเวโรตัสภาสติญาคานาถิปติมหาราชาอสัโสพุตธาปิตาสภาวะวิทนามามหาภะไอิทิมันโตชุติมันโตนะมันตวละศาสนาโมทัมน พริมาทิสงทังทัตระโถดกินเนนะวิรุณโกภิจิเมนะวิรุปโขกูเวโรอุตระมทิสังจตารุเตมาราชาสมันตาจักรตัวทิสังทัตถะละมานาอัตังสุวเนกปิรัตเถเวเทสังวายาเวนโนทาสังอาคูวันจานิกาสัตถาวายากุติณตุเวณตินตุวิภูจาริภูโตสาจันทโนกามาเสตโถจะกินมขันตุนิขัน,น,ขน,น,ททนตุจะปนาโทอุปมันโยจะเทวสุโทจนาจะทีจะมาตริกิตาเสนอจะขันทพูรนโราชาชนสะโพ อาคูบันเจตโผเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเทจราชานคันทับภาษาราชูพีโมธมานาปิการุพิกุณางสมิติมุณัอัตคูนภาษานาคาเวสาราสหัตชากกรรมพระรัตตระอาคาบอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัถจะอาคูนาคาญาสสินุเอราวนณูมาและโพสภะคาสมิติมุาั เยนะคขราเชสาสอารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนัมชัปปตาจิตราสสปนาอิติเตสนามังอภัยยันตานาขราชานารสีสุปันมาตเขมมมกาสีพุทโธสนาหิวะจาหีมุหะยันตานาคาสสปนาสารมังการสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสะทังอสุราสิตาภารโตภาตระสวาสวรเสติอิธิมันโตยัสสินุกาละกัญชายมาพิสมะอสุรานานเวคาสา เวปาเจติติสุจิติตจัมหาราโทนโมจิสาสตัญจัปปริพุตตะแดงสัพเพวีโรจนามกาสันนิตเทวาพระเลี้ยงเสนาหูพรทุกข์ุกปาขมุงสันมะโยธานิพัทธันเตวิปุนาสันนิติมะนางอาโปูจเทวาปัทวีจเทวาปัทวีจติโชวายุตถาขมุงมรุณามรุณาเทวาสมุจจัญญสัศสาสหะเมตตากรุณาการิกาอาคุเทวายัสสิโงูเทสสีเทสตากายาสปีนานัตตวะเรนุทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัศินงูท่ามานาวิกันต์ อภิกามุภิคูนัสมิีนังเวนทูะเทวาสารีจะอสมาจตุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจะทาม,มาคูุรัก,กิตาสุริยสูปานิสาเทวาุยมาคูุรัก,กิตากขาตานิปุรัก,กตาวภมันทวลากาวสุนังวส,วสโวเสโสก,กุปกขะปุรินาโทท้าเสตทศทากายาสเพนานตตวินโนยมันตชุติมันตวันัมันต,ววานาตสจจินโมทามานาอภิกรมุภิคูณังสัมิตมนา อทาคูสาภูเทวชรลามะคิริขาริวะอริตกายจัโรชาจะอุมมาปุภานิพาเซมูวัุณาสาธรรมาจะอจุตาจาะเนชกาอสุวิยาวิจิราอาคูอาคูวาสวเนชินโนทัศเตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันิโนอิทิมันตูชุบิมันตูวะนัมันตูทศสนุโมท่ามานานิการนิค well. ุลาสัมปิจนนา สมานามหาสมานามนุสสามนุษสุตตรมาคิดทาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุศิกาอาตะคูหาริโยเทวาเยจารุอิตวาสิโนปารักามาปารักาอาคูเทวายอสัสิโนทัศเตเตทัศทากายาสะเพนะนัตตวันิโนอที่มันโตชุติมันโตวันาวันโตสัสิโนมมธาบนาวิกาโมวิคุณังสันติวมนังสุกาการุมหาอรุราอาคูเวคารักษาสหโยธาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขานาสธามัตตาอารักษานิสกาจายสาสิโน เทระยังอาคาปชุนโยโยทิสัพปพิวัสติทัสเตเทัสธากายาสัพเพนานตะวานินุนิทิมตัวชุติมตัันตุวันตัตอิสสิโลโฒามนามิกาลุพิกรังสันมิติมานาเคมิยตุสตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานะลัติโนอาคูอาคูอาตากูปะรานิมิตาทัสเตเทัสธากายาสัพเพนานตะวานินุนิทิมตัวชุติมตัันตุวันตัตอิสสิโลโฒามนามิกาลุพิกรังสันมิติมานา สัจเจเทเทวนิกายาสัพเพนานตตวานิโนนามันวายินะอคันจุเยจันเยสัทิสายสหปพุทธาจิมักขีรังโอฆติมนามานาสวันท่าเคโมฆะรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภามะสุภามาปรมัตโตจักปุตตะอิขึ้นมาตัวสหสันนังกุมารติโสจักโสปาคาสัมมิติมุนังสาสัพพมโรการังมหาพรหมภิกขิตรติอุปปันโนชุติมันโตูพิสมากายโยุสัสฉิโนท่าเสธะอิสราอากูปจักร ปเจกะวะสวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจะสเพรพิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาและเสนาพิการมีปัสกาหาสะมันที่ยังเอถาคันหาถาพันธัธาราเคนาพันธาวัตถุโสมตาปริวาริธัมามูนิมูนจิตตะโกจีนัง อิติตัถมหาเสนุกันหาเสนังอเปสัยิปานินาตะละมหัตจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปุสโกเมฆุทนยันโตสวิชุโคตถาโสัปจุทาวัติสังกุตโตอาศัยยมวเสตันจารสพังวิญญาญาวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตตยิสตาสาวะเกสะเสนระเตมาราเสนาพิกันตเตวิชานาพิโว จะอาตธปรมะกรุงสุตวะวุคทัสสะาสนังวีตระเคียปะการมุเนสังรมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาวิยาติตายาสสิงหโมทันตีสาภูเตหิสาวกาเทชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลรสุตังเออเสวนาจะพาานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเองตามมังคลมุตตะมาปฏิรูปะเทสวาโสจปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปิทิจจะเอตัมมังคลมุตตะมังพาหุสัจจัจสิปัญจวินโยจสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจเอตัมมังคลมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานาปุตตะธารัสสะสังฆโหอนาคุลาจการมันตาเอตัมมังคลมุตตะมังทานันจะทำมัจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคลมุตตะมัง อารติวิรติปาปามัชปานาจะสั่งเลยงมูอัปปะมาโทจะทำเมสุเอตัมม ja ังคารมุตตะมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตาการีนะธรรมะัสนังเอตัมมังคารมุตตะมังขันตีจะโสวจะสัตตาสัมปนานันจะจะสัมมนานันจะทัสศนังการีนะธรรมมัสากัจฉะเอตัมมังคารมุตตะมังตอบโปจะดพรามะจริยันจะอริยะสัจจานะ ทัศนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมบังคารมุตตะมังพุทธะโลกธรรมีจิตตังยัสาสนกรรมปฏิอโศกังวิละชังเขมังเอตัมบังคารมุตตะมัง <c oughs> เอตาทิสานิกตะวานะสัพพัทมะปราชิตาสัพพัทส่วนทิงคัตแันติตันเตสังมคา,ารมุตตะมันติ <c oughs> บทที่สิบสองบทส่วนร,รัตนปริกยังกิจวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวาอย่างรัตนังปณีตัง นโนสมังอติตถาคเตนะอิธรรมปิพุเทระตนานปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติหอนตูขยังวิราคังอม,มาตังปณีตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิตูนเตนะธรรมเมนะสามัจจิก,กิเจิอิธรรมปิธรรมเมระตนานปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติหอนตูยำพุทธ,ธเศถโธป,ปริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตะลิกันยะมาหุ สมาธินาเตนะสามโมนะวิชติอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหอนตูเยปุคลาอัตถสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิมวนติเตทักขิเนยยสุขตัสสะสาวากาเอเตสุทินนานิมหาตลานิอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหอนตูเยสุปยุตตามนะสาทันเหนะนิกายมิโนโคตมสมา,ามะมสาสนามี เตปติปตอมตังวิไคหะรัฐานุทานิพุติงคุณชมาลาอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุทิหัวตุขีนางปุราลังนาวังนัตถิสัมพาวังวิรัตจิตตายติเกภาวัสเมงเตขีนพิชาอวิลุหิฉันทานิเพียติทีรายะทายมปะทีโปอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุทิหัวตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวรั อัตตาหาวชิตังเสยโยยาจายังอิตัระปชาอัตตาอัตตทันตัสสกุสัสสนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคขันธ์โพนมาโรสะพรหมุนาชิตังอปะชิตังกัตยิราตถารุปัจชันุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตสูร ภาสิตามิตังภาสิตามิทังเต,งตนะพระขวาภพระขวาตาชานาตาปัส,สตาอระหาตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทัตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมมะปรายมะอิติกิรายมะปะปิตะกะสัมปทานีนะมาตะก,กะเหตุตุมานัยขะเหนะมาอากาปะอากาะปะลิวิตเกนะมาทิฏฐิมิจชานักขันติยะา <c oughs> พพารูปตาญาติสามารโนโนครุยธาตุมอัตนาวชานยญาตาอิเมธมากุสลายมีธรรมานสาวชัยอมีธรรมวินโใคราหิตายมีธรรมาสมมตตาสมาทินาอิตายะอหิตายะสังขายะสังวัตติอัาตุมเหตุมเมเหปัจเหญาตธาตุมเหัตนาวชานยญาตาอิเมธมากุศลา อิมิธรรมะอนัวาชัอิมิธรรมะวินยูปัสสะทายอิมิธรรมะสมะตาสมาจิงไงทายสุขัยสังวัตตันติอัฏฐตุมเหตอัฏฐตุมเมเหอุปะสัมปัชวิภะเลยาถาติบทที่สิบห้าประสบอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปมายงชลูปนิตาสันติตานาติตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราถาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตประมประมายังชรลูปนิตาสานาสันติตาณาเอตังพระยังมรณะเปคขามานุโลกาณิสังปชาเหปสันติเปโขโยธากายเยนะสัญญมูวาจายาอุทเา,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 าเจตัสตาตังตัสะเปตัสสุขายาหวัวติ <c oughs> ยังชีวามานุปกรโรติปุญญธรรมูหะเวรคติธรรมมจารีงธรรมูสุจินุสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุกติณขจติ ธรรมจจรีสัพเพสังคาราอนิจจิตยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพนธิทุเขสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาราตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพนธิทุเขสัมมาโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอนรณกชาลกอปรณกักฐานะเมเกโุติยังอหุตกิกา เอตัธัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนากังพาหุงเวสารังยันติปัตตานิวนานิจักอราบรรลุขจเตยานิมนุสส์าพยาตัชิตาเนตังโขสารังเขมานีตังสารมุตตมังเนตังสาระมะคัมมะสัพพะทุขาบรมจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารังฆาโตจัตตารีอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุขาทุกขาสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยันจะอัดทางคิกังทุกข์ขูปสัมมะฆามินังเอตังโขงสรารนังเขมังเอตังสรารนมุตตะมังเอตังสรารนา,ามะคัมมะสุปัทุกขปะม,มุจติบทที <c oughs> ่สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกะรัตตคาถาอติฐานานาวาขาเมยยะนับปฏิการเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะยะทาตีตัมมมหินันตังอัปัต อปัตันจะอนาคาตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัดถัดถัดถวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิทามะนุปพลวเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งั้นไม่ควแนแคลในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นมึงจะเริญนธรรมนั้น,นเนืองๆให้ปลุกปองเธออาเชว่ากิจจมัตกิจจมาตัดปางกูชัญญามารณังสุเว พึงท,ทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันรุ่งานะฮิโนโสังฆารันเทนะมหาเสนีนะมัจุนาะเพราะว่าความปัดเพียนกับมัจุราผู้มีเสในาใหญนะ่นั้นน่าไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิโอะโหรัตตะมะต,ตะรัต,ตะมตตะต,ตะันทิตังตงังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเต มุณีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยจครันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจะรู้เรื่องโยการชนิดเนบทที่สิบแปดบทสวดพินหะปัจเจเวคณะปาระชราธรรมมงหิชราชราธรรมมงหิชรานาตีตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพรความแก่ยได้ไม่ได้พยาธิธทำมงค์หินพยาธี่นาตีตัวเรามีความเจ็บไขป็นธรรมดาจะร่วมพรมความเจ็บไขได้ไม่ได้ มรณะธรรมมรณะธรรมมูลเหตุมรณะนานา,านาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่งมพ้คนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปินานาภาว,วูวินาภาว,วูเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆถือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มสโกหิกรรมะทายาโทกรรมะยุนิกกรรมะพันทุกรรม,มปฏิสานโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกัดิสามิกระยะาณังวาป,าปะปังวาตาัสทะยาโยาพรภะวิสามิเราทําการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทครูเราจะต้องได้รับผลของการมนั้นสืบไป,ปเอวังอภินัษนปัจเจเวคทีตัพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ที่วันเกิดบทที่สิบเก้าบทเทวตาวีโชนะขดา ทุกขปตาชนิดทุกขพยาปตาชนิดพยาโสกปัตาชนิดโสกาหัวตูสเพปิปานุโมเอตาวตตาจามีสัมปตังสัมปบุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสพระสัมปติสิทธิยาทานังทธรันตุสัทธายาสีลังรักขตูสัพพทาภาวนาภิรตตาหัวตูขจันตุเทวตาคตาสเพพุทธาปรัปตาปัเจกานันจะยังพลังหนานันจะเต้ชนารักขันตามีสัพพสู บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันนิสัน,นติวิหาราวาสินิทูเปคเรปุธิคเรตหหิงตหิงตมมาธรรมธาเนนะพระวันตุปุชิตาโสทิงกรนเจถวิหารามังทะเรเถราจะมันชานวาวกาจะพิกขวสารามิกาทานาปฏิอุปะสะัปะสะกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสรสา,นะาสัปานภูตาสุสกิตา พวันปุตเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสริฐชาตาอัฐบูปปาติกาเนยานิการธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรณตุสังขยังทาตุจีรังสตงังธรรมมูธรรมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายะจะาหิทยะจ่าอเมระคขตุสัตทำม,มูมสัพเพปิธรรมจารินโนพุทธิงสัมปาปเนยามะรมเมอริยป,ปเวทิเตบทียี่สิเบเอ็ดมศักด สัพพะปติธารคถาคุณ <c oughs> ยศสสิธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนตุสัตตานันตาปัปมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทะโยทิฐาเมจาระยะทิฐาวาอันเยมัชต,ตะเวริโนตัสตตาติทันติโลกสมิง <c oughs> เตภุมมาจัตโยนิกาปัญเจกะจัตูการาสังสารันตาพระวาพระวียาตันเยปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสายังเยจิมังนับปชานันติเทวาเทสังทีิ่นิเวทะยูมะยาธินานะกุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสาสเพสตาสถาหงตุอเวลาสุขชีวิโนเขมรปะทันจะปัปปวนตุเตสาสาสิชตังสุภาต่อไปเป็นคำแปลน ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดสุดไม่มีประมาณถึงผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นในสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการมีกันเวียนการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในเมื่อสีมีกันห้าเลกันหนึ่งในกันสี ท่องเที่ยวอยู่ในภูมร้อย,นยในภูมิใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาตามเองเถิดก็สัตว์เราไดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญส่วนของข้าพเจ้าขอเทียบทั้งหลายจงแจ้งก่สัตว์เ่านั้นเ <c oughs> พราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวมจงอย่างมีเวนอยู่บริสุขธิ์เสมอเถิดและจึงถึงทานเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจากที่า่ายอนุภาพแห่งความเพียรและในสมเห่งการบูชาพระราตรายด้วยการสัตย์ยายรสระศนม์พระสูตรพร,ริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทั้งรูและธรธรรมขอเทวยาเทวดาทั้งหลา,า,ายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไปนีพิธาโดยมน่ที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายอื่นที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตของจงเปลี่ยนเพื่อนุภาพแห่งภาพผลิตและคํามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการเดินสาบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสมบูน์เจ,นจนริญจิตภาวนาของน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังรบูชาของคนบุญน,นี้สง จงส่งผงผู้มีจิตสถตยานุสวรมนเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจเรืสิ้นผลสุขภพเดชเจริญนุ่งเนียนในหน้าที่การงานชนะแต่อัุศักดิและมาทั้งหลายสมบูรณ์พงเพื่อสะสรสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจิตตัวฤิ์ปัญนาสี่คืออายุวนาสุขประเทอญขออนุโมทนาคนอนุโมทนาบุญกับครอบครัวและสิทธิทุกท่านครับผม